สวัสดีครับ ที่นี่ อ้าวมีคนสวัสดีย้อนหลังอีก <laughs> สวัสดีที่นี่ ราชบุรี อะไรนะ คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง วันนี้เป็นวันพิเศษของการเดินทางอีกหนึ่งทริป เมื่อกี้เราไลฟ์สดไปแต่ว่าบรรยากาศข้างบนมันไม่ค่อยสะดวกไม่เห็นวิวภาพบรรยากาศแบบพาโนรามานี้ ที่นี่เอ่อคาเฟ่เดลามเดลามัน แอดโพธาราม ราชบุรี ภารกิจพิชิตร้านกาแฟ ภารกิจบันทึกการเดินทาง เติมพลังรับพลัง ส่งพลังถึงผู้ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาชมในอนาคตไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองและก็ผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามาชม ส่งภาพบรรยากาศดีๆ ความรู้สึกดีๆนี้ถึงทุกท่าน สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนไปให้ถึง สวัสดีครับ
บาย